สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training การเรียนรู้ Network นะครับโดยเราจะทำการเรียนรู้ผ่านทางโปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเรายังคงพูดถึงในเรื่องของ OSI Model นะครับแต่เราจะเข้าไปเรียนรู้นะครับ OSI Model ใน Layer ที่ 2 OSI Model นะครับมีทั้งหมด 7 Layer นะครับเราผ่านการเรียนรู้ Layer ที่ 1 ครับ Physical Layer ไปเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนนี้เราก็จะเข้าไปทำความรู้จักกับ Data Link Layer นะครับซึ่งก็เป็น Layer ที่ 2 นั่นเองนะครับ Layer ที่ 2 หรือว่า Data Link Layer นะครับข้อมูลที่เป็นสัญญาณทางไฟฟ้าที่ได้จาก Physical Layer นะครับซึ่งเป็นข้อมูลในลักษณะของบิตก็คือ 0 กับ 1 นะครับข้อมูลที่เป็นในลักษณะของบิตก็จะถูกเปลี่ยนจากบิตเป็นเฟรมนะครับในชั้นของ Data Link Layer นะครับ โดยการเปลี่ยน จากบิตเป็นเฟรมนะครับก็จะมีการสอดใส่ ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาในชั้น Data Link Layer นี้นะครับ สอดใส่ข้อมูลอย่างไรนะครับแพ็กเกจข้อมูลนะครับกว่าจะได้มาเป็นแพ็กเกจข้อมูลก็จะมาอยู่ในลักษณะของบิตก่อนใน Physical Layer ก็คือ 0 กับ 1 นะครับ เมื่อเข้ามาถึงตัว Data Link Layer นะครับ Data Link Layer นั้นก็จะมีความสามารถในการที่จะอ่านที่อยู่ทางกายภาพของระบบเครือข่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะครับอุปกรณ์นี้มีการเชื่อมต่อกันอย่างไรอยู่นะครับ ตัว Data Link Layer นั้นมีความสามารถที่จะอ่านหมายเลขที่อยู่ทางด้านฟิสิกส์หรือว่าทางด้านกายภาพของระบบเครือข่ายได้ สามารถที่จะแจ้งเตือนข้อผิดพลาดนะครับสามารถที่มีการจัดลำดับเฟรมข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลที่ถูกส่งมานั้นนะครับ เฟรมข้อมูลไหนมีลำดับที่เท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะควบคุมการไหลของข้อมูลได้ตัวอย่างก็เช่นนะครับ Ethernet ISDN PPP นะครับ Frame Relay เป็นต้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่อยู่ภายในตัว Data Link Layer นะครับ ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เป็น Switch และ Bridge นะครับ โดยที่ Switch และ Bridge นั้นสามารถที่จะมี การอ่านแพ็กเกจข้อมูลนะครับ สามารถที่จะอ่านแพ็กเกจข้อมูลได้จาก MAC address ที่การ์ดแลนนั้นนะครับ มีการเชื่อมต่อกับ PC อยู่นั่นเองนะครับ โดยที่ตัว Data Link Layer ก็จะทำการเปลี่ยนข้อมูลนะครับ จากในรูปแบบของบิตขึ้นมาเป็นเฟรมนั่นเองนะครับ ลักษณะหน้าตาข้อมูลที่เป็นเฟรมนะครับ จาก 01 ทางสัญญาณทางไฟฟ้านะครับ ก็จะถูก เพิ่มเติมข้อมูลเข้ามานะครับ โดยก็จะมีปลายทางของ address ที่ต้องการที่จะติดต่อก็คือ destination address นะครับ ต้นทางของเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็คือ source address นะครับ มี other header แล้วก็มี frame footer นะครับ ปิดท้ายในส่วนของเฟรมข้อมูลนั่นเองนะครับ ลักษณะหน้าตาของเฟรมข้อมูล ที่ได้จาก Data Link Layer นะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกว่า Data Link Frame นะครับ ครับ โดยที่อุปกรณ์ Switch ซึ่งทำงานอยู่ภายใน Data Link Layer นี้นะครับ ก็จะทำการจัดเตรียมข้อมูลนะครับ จะทำการจัดการเชื่อมต่อนะครับกำหนดช่องทางการส่งข้อมูล ลำดับการส่งข้อมูล แล้วก็ในเรื่องของอัตราการรับส่ง เฟรมข้อมูลนี้นะครับ ครับในขั้นตอนต่อไปเราก็จะเข้าไปทำการเรียนรู้นะครับ OSI Model ใน layer ที่ 3 นะครับ เพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของ Network แล้วก็เฟรมข้อมูลที่ส่งนะครับ ระหว่างเครือข่ายสำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ